วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสดๆ ร้อนๆ เลย เกี่ยวกับหุ้น BCP หรือบางจาก ที่ราคาหุ้นกระโดดบวกกว่า สี่เปอร์เซ็นต์หลังบอร์ดไฟเขียวโครงการซื้อหุ้นคืนครั้งใหญ่ วงเงินรวมถึง สามพันแปดร้อย ล้านบาท กระจายยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลายคนได้ยินข่าวแล้วอาจสงสัยว่า ซื้อหุ้นคืนมันดีตรงไหน ทำไมราคาถึงกระโดด แล้วนักลงทุนควรตีความยังไง วันนี้เดี๋ยวผมไล่ให้ครบทุกประเด็น ฟังจบคุณจะเข้าใจภาพทั้งเกมของผู้บริหาร แรงตอบรับของตลาด และสิ่งที่นักลงทุนควรระวังในระยะยาวครับ ช่วงที่ หนึ่ง อธิบายพื้นฐานก่อน ซื้อหุ้นคืนคืออะไรและสำคัญยังไง ก่อนจะลงลึกมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า การซื้อหุ้นคืน หรือ share buyback คืออะไร แบบเข้าใจง่ายที่สุด บริษัทเอาเงินของตัวเองไปซื้อหุ้นตัวเองกลับคืน จากนักลงทุนในตลาดหุ้น ผลที่เกิดขึ้นมีอยู่ สาม เรื่องหลักๆ หนึ่ง จำนวนหุ้นหมุนเวียนลดลง ถ้ากำไรเท่าเดิม แต่จำนวนหุ้นน้อยลง เท่ากับกำไรต่อหุ้น หรือ อี พี เอส ดีขึ้นทันที สอง สัญญาณว่าบริษัทมั่นใจในมูลค่าหุ้นตัวเอง ผู้บริหารจะไม่ซื้อหุ้นคืน ถ้าเขาคิดว่าหุ้นแพงแล้ว ดังนั้นนี่คือสัญญาณเชิงบวกโดยธรรมชาติ กดอุปทานหุ้นให้ลดลง ในเชิงเทคนิคก็เหมือนการดึงหุ้นออกจากตลาด ทำให้ราคามักได้แรงหนุนในระยะสั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาประกาศซื้อหุ้นคืน หุ้นส่วนใหญ่ในตลาดถึงบวกทันที ช่วงที่ สอง รายละเอียดของดีล BCP ตัวเลขสำคัญที่ต้องรู้ ข่าวประกาศมาว่า BCP จะซื้อหุ้นคืนวงเงินรวม สามจุดแปด พันล้านบาท แบ่งเป็นโครงการยาว สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยเฟสแรกใช้งบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ซื้อคืนได้สูงสุด ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านหุ้น ข้อมูลนี้สำคัญเพราะมันคือขนาดของอิทธิพลต่อราคาในอนาคต จำนวนหุ้นที่ลดลงมากน้อยแค่ไหนก็มีผลกับ อี พี เอส และความน่าดึงดูดของหุ้น ต้องบอกว่า ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านหุ้นอาจไม่ใช่สัดส่วนใหญ่มหาศาล แต่ก็ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกที่ชัดเจนว่าบริษัทมีเงินสด และต้องการบริหารทุนให้ผู้ถือหุ้นได้ประโยชน์มากที่สุด ช่วงที่ สาม ทำไม BCP ถึงต้องซื้อหุ้นคืน เหตุผลสำคัญมีอยู่ประมาณ สาม เรื่อง หนึ่ง บริษัทต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ถือหุ้น ช่วงที่ผ่านมาธุรกิจพลังงานมีความผันผวน ราคาน้ำมันค่าการกลั่นขึ้นขึ้นลงลง ผู้บริหารอาจต้องการส่งสัญญาณว่าเรายังอยู่ในจุดที่แข็งแกร่ง สอง BCP มีเงินสดจากการดำเนินงานค่อนข้างดี ซึ่งสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ที่บริษัทประกาศออกมา รวมถึงธุรกิจ non-oil หลังอย่างที่เริ่มทำเงินขึ้นเรื่อยๆ การซื้อคืนจึงเป็นการบริหารเงินส่วนเกินให้เกิดประโยชน์ สาม. รองรับแผนระยะยาวและการจัดโครงสร้างทุน หรือ Capital Management อาจเกี่ยวข้องกับการทำให้ค่า R O E E P S ดูดีขึ้น หรือเตรียมหุ้นไว้รองรับโครงการระยะยาวเช่น E S O P ซึ่งเป็นเรื่องปกติของบริษัทขนาดใหญ่ที่มีพนักงานเยอะ ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลที่นักลงทุนมองเป็น positive signal ช่วงที่ สี่ ทำไมตลาดตอบรับเร็วขนาดนี้ หุ้นขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ทันที ตลาดหุ้นตอบสนองเร็วเพราะ หนึ่ง. นักลงทุนเก็งกำไรล่วงหน้าก่อนที่บริษัทจะเริ่มซื้อจริง สอง. สัญญาณว่าผู้บริหารคิดว่าราคาหุ้นตอนนี้ต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็น สาม. ข่าวซื้อคืนมักสร้างแรงฮึกเหิมในกลุ่มนักลงทุนสาย value จำนวนเงิน สามจุดแปด พันล้านบาท ถือว่าไม่เล็กในบริบทของบริษัท สิ่งที่นักลงทุนมักจะคิดคือ ถ้าบริษัทซื้อเอง แสดงว่าบริษัทคิดว่าราคานี้คุ้มค่า แล้วเราไม่ซื้อได้ยังไง และนี่คือจิตวิทยาตลาดแบบคลาสสิกที่เห็นได้บ่อยมาก ช่วงที่ ห้า ผลกระทบเชิงตัวเลข มองภาพแบบนักวิเคราะห์ แม้โครงการจะใหญ่แต่ผลต่อ E P S จะไม่ได้พุ่งขึ้นแบบหวือหวา เพราะจำนวนหุ้นที่ซื้อคืนยังไม่ถึงระดับหลายเปอร์เซ็นต์ของหุ้นทั้งหมด แต่สิ่งที่สำคัญคือ โครงการยาว สาม ปี เป็นการทยอยซื้อ ผลรวมทั้งหมดอาจทำให้ E P S ดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป และช่วยรักษาเสถียรภาพราคาในช่วงตลาดผันผวน ถ้าช่วงปี หกห้า หกเก้า กำไรเพิ่มจากธุรกิจอื่น เช่นพลังงานสะอาด พลังงานไบโอชีวภาพและ non-oil ตัวเลขกระเด่นขึ้นแบบทบต้นจากทั้งกำไรและจำนวนหุ้นที่ลดลง ช่วงที่ หก ข้อดีของ Buyback สำหรับ BCP สรุปแบบง่ายๆ E P S เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ R O E ดีขึ้นในระยะกลาง ช่วยพยุงราคาหุ้นในตลาดผันผวน สื่อสารความมั่นใจต่อนักลงทุน บริหารเงินสดส่วนเกินได้มีประสิทธิภาพกว่าแค่ถือไว้ นิ่ง ๆ นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายบริษัทระดับโลกนิยมทำ buyback มากกว่าแจกปันผลด้วยซ้ำ ช่วงที่ เจ็ด ข้อควรระวัง นักลงทุนต้องคิดให้ครบ อย่ารีบมองทุกอย่างเป็นบวกจนเกินไป เพราะการซื้อหุ้นคืนก็มีความเสี่ยง หนึ่ง. เงินที่ใช้ซื้อคืนคือโอกาสที่อาจถูกใช้ในโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ถ้าบริษัทมีโอกาสลงทุนดีๆ แต่เอาเงินไปซื้อหุ้นคืนแทน อาจทำให้โตช้ากว่าที่ควร สอง. ถ้าคู่แข่งขยายตัวได้เร็วกว่า BCP อาจเสียเปรียบในระยะยาว ตลาดน้ำมันและพลังงานกำลังเปลี่ยนเร็วมาก การบริหารเงินต้องวางแผนระวังมากขึ้น สาม. ผลของ buyback จะไม่มีพลังเลยถ้ากำไรบริษัทโตไม่จริง สุดท้ายราคาหุ้นต้องตามกำไร ไม่ใช่ตามข่าวดี เพียงอย่างเดียว ช่วงที่ แปด นักลงทุนควรติดตามอะไรต่อ หลังข่าวนี้สิ่งที่ควรโฟกัสคือ บริษัทเริ่มซื้อจริงเมื่อไหร่และซื้อถี่แค่ไหน การประกาศกับการทำจริงคือคนละเรื่อง กำไรไตรมาสหน้าของ BCP ถ้ากำไรกลับมาเด่น ราคาหุ้นจะยืนได้มั่นคงกว่า สัดส่วนรายได้จากธุรกิจ non-oil เช่นไบโอพลาสติก พลังงานหมุนเวียน ถ้าสัดส่วนเพิ่มหุ้นจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นแบบยั่งยืน แนวโน้มราคาน้ำมันและค่าการกลั่น เป็นตัวแปรสำคัญสุดของรายได้ในปัจจุบัน ต้องติดตามควบคู่กันไป ช่วงที่ เก้า มุมประเภทนักลงทุน ระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว นักลงทุนระยะสั้น มีโอกาสเก็งตามแรงข่าวได้ แต่ต้องระวังแรงขายทำกำไรหลังราคาดีดแรง นักลงทุนระยะกลางและระยะยาว ควรประเมินความแข็งแกร่งของธุรกิจจริง ๆ ดูโครงสร้างรายได้และผลประกอบการใน สองถึงสี่ ไตรมาสถัดไป นักลงทุนสาย VI Buyback ถือว่าเป็นของหวาน แต่ตัว main course ยังคงเป็น พื้นฐานธุรกิจ บวกกับความสามารถทำกำไรระยะยาว ช่วงที่ สิบ สรุปแบบฟังง่ายๆ ฟังมาทั้งหมดขอรวบให้สั้นแบบจับประเด็นทีเดียวจบ BCP ประกาศซื้อหุ้นคืน สามจุดแปด พันล้านบาท ตลาดตอบรับดีมาก เพราะเป็นสัญญาณมั่นใจของผู้บริหาร ผลระยะสั้นคือราคาหุ้นมักจะบวกแรง ผลระยะกลางคือ EPS และ ROE อาจดีขึ้น สิ่งที่ชี้เป็นชี้ตายคือกำไรในอนาคตไม่ใช่ buyback เพียงอย่างเดียว นักลงทุนต้องติดตามการซื้อคืนจริง และผลประกอบการไตรมาสหน้า ช่วงปิดท้าย ก็หวังว่าบทวิเคราะห์แบบพอดแคสต์วันนี้ จะช่วยให้คุณเข้าใจเบื้องหลัง ข่าว BCP ซื้อหุ้นคืนมากขึ้น ใครที่กำลังมองหาหุ้นพลังงาน หรือบริษัทที่มีสัญญาณดีๆ ทางการเงินอยู่แล้ว บางจากถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่น่าติดตามต่อในปีหน้า ถ้าชอบตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกผมว่าตอนต่อไปอยากให้พูดถึงหุ้นตัวไหน ผมจะหยิบเรื่องที่น่าสนใจมาทำให้ฟังแบบเพลินๆอีกเช่นเคย ขอบคุณที่รับฟังแล้วเจอกันในตอนหน้า สวัสดีครับ